อะไรเครืองตาอด้รพี่น้อ,องต<า>ึงเรียกสิพ่อเะไรพี่น้องตึงต้นเขียวอืมต่างมูเตนตน้นเขียวพี่น้อ,เองเก็บผีทำกันเลอพี่น้องเนะี่ยตึงมวลตึงปากแดดน้ำนี่ก็คือผักหอมปลอมเนาะ หอมปอลอมล่าอื่นหอมปลอบเนาะเอาผัดผาสบดีเนาะมาเกม็บมาผีเนี่ยกับตัวปว่วนเพรวัในใส่ทาเก็บปัพกพผีไปขายวันให้ซื้อบัตรบัตรกับแห้งแห้งพี่น้องเลยให้อยากเกยังเสีย ได้พี่น้องได้เกมมาอีกเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิง่งนะครับกดติดตามเ,มเด้อพี่น้องเลยเป็นกำลังใจเนาะนี่มาพกพีกเด้อพีป็นบมาใหญ่แห้งมากพีคเลยไปสวนแคมบานเนาะพี่น้องนะออเนาะเพราะว่าปลูกไกลๆฮือนเด้อ นี่ตมากใหญ่งงเลยพี่นะใบย,กย,ยอยกกูดเนี่ยเพระาะว่าถือเกียร่งว่ะแต่ที่แหลกนีมออกมน่มันเคลื้อนน้ำออกมากนะไม่ได้ไฟนานเห็นบหม นี่มีแมงลักน้ำเนาะแมงลักน้ำภาษาลาวร็รยไผตูเนาะโบว์ไว้งามแหงน,นี่มัเคือปอพน่างตูแบกกระสิเบิดพอแบกเนาะ มัาเดนบากพีเข้มเฮื่อนมานะเลียปอนะนี่คือนายวิเศษนะน่าจะขืนนในต๊ะ่หนพีไร่งามพียงไง นี่มะเขือเนาะมะเขือเงียเอาเนาะมะเขือมวแต่ว่าไม่ออกเป็นม่วงนะมันจะออกเป็นดำท้ายขวานี่ขี้มะเขือหมวกเนาะมะเขือเงีผักบัวมีครบสุดพี่น้องเอ้ยในสวนขวนี่อ้าพี่น้องกำลังเห็นมะพริกดกแห้งริพริกขี้นูด้วพี่น้องแล้วนี่ยนะแม่นวะพริกกวนสีเนาะ ตัวน,นี้หน่อยแต่ว่าดกแห้งอืปลูกพิกขิ้นูนี่ปลูกประมาณสี่หาต้นเด้กลัว,วด้วยเนาะ 2, สองส <8 S 1> <8 S 2> ี่เจ็ดแปดต้นพื่อต้อยพิกขิ้นูนี่เจ็ดแปดต้นแต่ว่าง่ามแห้ง เก็บมะตะรุนพี่น,น้อยก็องไรสักหน่อยบัว่ามือใหม่มือใหม่เนาะฮัดเก็บมือใหม่ฮัดเก็บ,กบส่วนขั้วลายอย่างอันนี้นี่พักบัวพักบัวแต่ข้างงามพี่น,น้อยพักบัวหอมบัวไม่แต่ขงามหอมบัวปลูกใส่กระถางเนะาะเพราะว่าเนี่ยฝนมันหนำหนำท่มวมทีนี้บัวหนำเนาะ ยังไงขัวอะไรเลยพี่น้องไอ้มะเขือนี่มันเขือยงขัวอะไรนกินเป็นยังขัวเสพนะฮะจาทำหมาเขื้ยงเนี่ยม,ม,มีเบียร์าม,ราม,รามาพีกเนาะเสียไปลงสวนประมาณอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยตน้นน้ะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือผักหอมปลอมเนาะหอมปลอมลากอือนอกออน่นหะอมปลอมเนาะบป็แมนบักออหอมเด้บักหอมบักเป็นดอกนะมาผ่านนมน,นี้ก็สิเป็นแมงลักเนาะเรือไผ่ตูเนาะตู้น่ำมาเอาก็สีนี่ไผ่ตูเนะจะบวกสองแถวด้วยเป็นไผ่ตูพี่น้องเลย มากพริกนี่ยะหนีนี่จะมากพริกมาเนี่ยขอเพิ่มดอกลายแห้งนี่ดอกลายนี่มาพกพริกเพิ่มงามดอกลายนี่จะดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอากาศมั็นหอนแห้ง เก,กเก็บเลยวะฮะยันเอานะเก็บเก็บมาเก็บผีนำกันเนอ้อพี่น้องเนอะถึงมวนถึงปากเดน <c oughs> นดน้ำขะแนนตัวสามมู่สี่มู่ป้ายนี่สี่มู่ป้าย,ายอาหารมูยังหอนอยู่บอกเก็บมาได้น,นัดนนะ บ่บ่โเกมพูนบมานะเดี๋ยวแต่แล้วเก็บาตินหมักเรืองมันอืมอยู่รวมเลยกันมี่ไหนเล่นเนาะมาพริกมาพริกมาพริกชุก ใบมันขูดเอ้ยจะสิจะได้จะเสเร็จใบเศร้าขูดสายเอฟซีฮูกะบอกแค่นี้เพี่น้องเนอะเสียใจน,นะครับพี่ใบก,ก,กูดให้มีวิธีเกะปะวะคอมเมนต์ด้านล่างเลยเพี่น้องเนอะพี่ส่วนนี้ใบกูดให้ถ้าเสียวิธี่แกะจะได้ดอก,กอยู่แต่ว่ามันกูด ฟีเพิรนดกแห้งจาของยิ้มเปยเปยเยาปจะไดหรือแปดซิปีไปหอดตลาดมันโมเมนจอดเ่ราหาซิไปไปหอดตลาดหอดว่ารูละเซนละซนหนึ่งซิปหนึ่งลานน่ได้ปนอนได้ปูได้ปนอนไอยาก Nên nghiên vay buộc đấy Đồ là sen đấy phần đồ mà Thì là hà sen xịp lộ Tiêm tốn nơi Ủa từ cả mạc đi nội tốt nội nè Thế là mạc lại đấy Mạc หนักเสียแต่รีจะไปกูดเนาะแม่ไม่นยังกูดมีหมาอยู่แต่ว่าไมกูดเพี่น้องเอ,อ้ยจะเสียดแนวไรวิธีแก่บอกมาได้เพี่น้องนะบูมพีกมาประมาณสองปีนะแต่ว่าบม่ใช่วิธีเกลี่ยนี่ตัวนี้แดงสุกเบิดเลยเนี่ยตัวนี้งามเนาะ ใช่มันติดอีกติดเฮียมันเลี้ยวเอาขึ้นมาถิ่มมันเลยถิ่มมันเฮียเร็ยเอาไปอ่ได้ครึ่งตาอลไรพี่น้องครึ่งเรียนสีพ่ออะไรผมว่าหมาขิ้ต้นอเทียวอืมตาของหมกต้นต้นเขียวพี่น้องไง มาปีไมได้เมป็นจะไดก็แม่นั่นเลนำนักดีได้พีนี่พี่ตอนี้มันจะบดพี่บาดได้เลยหักเลผอา่านจะกว่าหมเน่ยขืออ่นเป็นห่มนี่เบ่นคนเกมพีปาเถผัวผู้วสวยเบ่งมามมาถือมาถือ,อไว้ เก็บพีกันนะสิววีอะไรนะเจ็บย,ยืบบนเด็่กอีกงยืนเบง่งอ่ะกกวัวกับพูน,น <c oughs> วัวกับเชียวพูนพูนเจเจสีปีนหัวไปยังไอวอออกมาไหมเนี่คือสีปีนหัวอะไรมอนอย่ายา่ายาฟาวยาคาอีกาอาเป็นยาฟา ไปปยงาอไอืมเห่นอยาอันนี้มันเป็นน้ำปีนะบางปีนี่ตอนน้ำปใสน้ำอเลยน้ำแคมปูกักบัวักยังเห็นมันก็มีปุนติดแก่ติดใจอียปูแต่มุกีบ่แม่เนี่ยก็หญงมันงาม ฝากคุณหนึ่งบอลทอมาเยอะแล้วแต่ไม่ถึบอลห่งเอเอนเอาถ้าสอบคลิปนีเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ก็แชร์เนี่ยเพื่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนชี้เตี้ยกตาเลยเพื่น้องเด้ออย่าลืมกดหมากกดใจหรือว่ากดติดตามในีเด้อเพื่น้องเด้อเพื่อจะบ่าผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ พบกันใหม่พี่นอ้องใ้ยในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เจ้าพิธีนิพนี์พี่น้องเลยพบกันใหม่บ๊ายบาย